หลับตาลงเบาๆ แล้วปล่อยใจให้ไหลไปกับนิทานทั้งสามเรื่องคืนนี้นะคะ ขอให้เป็นคืนที่ใจคุณได้พักจริงๆค่ะ นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง เต่าน้อยแทนคุณ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีเต่าน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันเป็นเต่าขี้สงสัยและรักการผจญภัย มันชอบว่ายน้ำออกไปสำรวจแม่น้ำและบริเวณรอบๆ วันหนึ่ง ขณะที่มันว่ายน้ำสำรวจแม่น้ำตามปกติ มันติดเข้ากับอวนจับปลา มันพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดออกมา แต่ไม่ว่ามันจะดิ้นรนอย่างไร มันก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ เต่าน้อยขวัญเสียและเริ่มร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะนั้นมีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำ เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเต่าน้อย จึงรีบเข้าไปช่วย เธอค่อยๆแกะอวนที่พันกันออกจากร่างของเต่าน้อยอย่างระมัดระวัง แล้วปล่อยมันกลับลงไปในแม่น้ำ เต่าน้อยกล่าวขอบคุณเด็กหญิง และว่ายน้ำออกไปอย่างมีความสุขกับอิสระที่มันได้รับ วันเวลาผ่านไป เด็กหญิงเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวสวย เธอลืมเรื่องเต่าน้อยไปนานแล้ว แต่เต่าน้อยยังระลึกถึงบุญคุณที่เธอได้ช่วยชีวิตมันไว้อยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะเต่าน้อยว่ายสำรวจไปในแม่น้ำเหมือนอย่างเคย มันพบกับชายหญิงคู่หนึ่ง คุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ริมน้ำ ชายและหญิงสองคนนั้นเป็นลุงกับป้าของหญิงสาวที่เคยช่วยชีวิตเต่าน้อยไว้ ทั้งคู่วางแผนที่จะนำหญิงสาวไปขายให้กับเศรษฐีใจบาปที่มักจะชอบทารุณคนรับใช้ เต่าน้อยตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน มันรีบว่ายน้ำมองหาหญิงสาวคนนั้นเพื่อบอกเธอ ในที่สุดมันก็พบหญิงสาวนั่งอยู่ริมแม่น้ำ เต่าน้อยเล่าสิ่งที่ได้ยินมาให้หญิงสาวฟัง เธอตกใจและทำหน้าเศร้า เธอถูกลุงกับป้าเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก พ่อกับแม่ของเธอตายไปเพราะโรคระบาดเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้เธอไม่รู้จะทำอย่างไร เต่าน้อยแนะนำให้เธอซ่อนตัวอยู่ในป่า มันรู้จักถ้ำที่อยู่หลังม่านน้ำตก จะไม่มีใครหาเธอพบอย่างแน่นอน หญิงสาวเชื่อเต่าน้อย เธอไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำหลังม่านน้ำตกตามที่เต่าน้อยบอก เย็นวันนั้น ลุงกับป้าของเธอตามหาเธอไปทั่ว พวกเขาตามหาทั้งในหมู่บ้านและในป่า แต่ก็ไม่พบหญิงสาว หลังจากซ่อนตัวมาได้สองสามวัน หญิงสาวคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้ว จึงวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไป ตอนนี้เธอเหลือตัวคนเดียว ไม่มีที่ไป จึงไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรดี เต่าน้อยได้ยินดังนั้น ก็แนะนำให้เธอไปหาปู่นกฮูก เต่าน้อยเล่าว่า ปู่นกฮูกเป็นผู้รู้ที่อยู่มานาน จะต้องให้คำแนะนำแก่หญิงสาวได้อย่างแน่นอน แล้วทั้งคู่จึงเดินทางไปพบปู่นกฮูกที่ต้นไม้ใหญ่กลางป่า เมื่อพบปู่นกฮูก เต่าน้อยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ปู่นกฮูกจึงให้คำแนะนำว่า ภายในป่าแห่งนี้มักจะมีกองคาราวานพ่อค้าผ่านมาบ่อยๆ หญิงสาวสามารถเข้าไปขอร่วมทาง โดยการช่วยงานในกองคาราวานเป็นการแลกเปลี่ยนได้ เมื่อกองคาราวานไปถึงเมือง เธอสามารถหางานทำและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ หญิงสาวได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกมีความหวัง ปู่นกฮูกช่างรอบรู้จริงๆ เธอกล่าวขอบคุณ แล้วเตรียมที่จะไปรอกองคาราวาน เต่าน้อยไม่ไว้ใจ มันจึงติดตามหญิงสาวไปด้วย ต่อมาไม่นานก็มีกองคาราวานพ่อค้าผ่านมาตามที่ปู่นกฮูกบอก หญิงสาวจึงขอร่วมทางไปด้วยแลกกับการช่วยงาน พ่อค้ากองคาราวานนี้มีรูปร่างอ้วนตุ้ยนุ้ย แต่ว่าจิตใจดี เขามองออกว่าหญิงสาวกำลังเดือดร้อน จึงได้อนุญาตให้เธอร่วมเดินทางไปด้วย การเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่น หญิงสาวขยันขันแข็งช่วยงานต่างๆโดยไม่บ่น ทำให้หญิงสาวเป็นที่ชื่นชอบของคนในกองคาราวานมาก เต่าน้อยเองก็ติดตามหญิงสาวมาด้วย มันต้องการติดตามจนแน่ใจว่าหญิงสาวปลอดภัยและมีชีวิตที่ดีจริงๆ มันจึงจะหมดห่วง คืนหนึ่ง ในขณะที่กองคาราวานกำลังพักผ่อน ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นรอบๆที่พักของกองคาราวาน ปรากฏว่าเป็นโจรป่าหลายคนเข้าล้อมกองคาราวานไว้ โจรป่าถืออาวุธครบมือ พวกมันล้อมจับสมาชิกทุกคนมัดไว้รวมกัน หญิงสาวถูกจับมัดไว้กับต้นไม้ เธอกลัวเป็นอย่างมาก เต่าน้อยหลบอยู่ใต้พุ่มไม้ ไม่ไกลจากต้นไม้ที่มัดหญิงสาวไว้ มันเฝ้าสังเกตการณ์รอจังหวะช่วยเธอ โจรป่ารื้อค้นของกระจัดกระจาย สินค้าของพ่อค้าถูกพวกมันยึดไปจนหมด มีโจรคนหนึ่งค้นเจอถังเหล้าหมัก มันส่งเสียงร้องเรียกเพื่อนมาดูด้วยความดีใจ หลังจากนั้นโจรป่าพากันดื่มเหล้าหมัก ฉลองที่ครั้งนี้พวกมันปล้นได้สินค้าจำนวนมาก พวกโจรป่าดื่มเหล้าหมักจนเมามายและหลับไป เต่าน้อยได้โอกาสจึงออกมาจากพุ่มไม้ มันช่วยแก้มัดให้หญิงสาว พอหลุดจากเชือกได้ หญิงสาวค่อยๆย่องไปแก้มัดให้สมาชิกคนอื่นๆ พวกเขาแก้มัดเชือกด้วยความระมัดระวัง เพราะกลัวโจรป่าตื่น เมื่อทุกคนเป็นอิสระแล้ว ต่างช่วยกันเก็บอาวุธและรุมจับโจรที่กำลังเมามายและหลับไม่ได้สติ พ่อค้ารู้สึกขอบคุณที่หญิงสาวช่วยพวกเขาไว้ โจรทั้งหมดถูกจับมัดและเดินทางไปกับคาราวานพ่อค้า เพื่อนำไปส่งให้ทหารในเมือง เมื่อมาถึงเมือง พ่อค้าได้ส่งโจรให้กับทหารเพื่อนำไปตัดสินโทษ เขาถามกับหญิงสาวว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไป หญิงสาวเองก็ไม่มีที่ไป เธอบอกกับพ่อค้าว่าเธอจะลองหางานทำและใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้ พ่อค้าเห็นว่าเธอเป็นคนดี อีกทั้งยังขยันขันแข็ง จึงรับเธอเข้าทำงานที่ร้านค้าของเขา เต่าน้อยอยู่กับหญิงสาวมาสักระยะ เมื่อมันแน่ใจว่าเธอปรับตัวได้และกำลังมีชีวิตที่ดี มันจึงได้เอ่ยลาเธอและว่ายน้ำในแม่น้ำเพื่อกลับป่า ระหว่างทางกลับป่านั่นเอง เต่าน้อยพบกับลุงและป้าของหญิงสาวอีกครั้ง ดูเหมือนทั้งคู่จะรู้ว่าหญิงสาวอยู่ที่ไหน และกำลังจะไปเอาตัวเธอกลับมา มันรีบว่ายน้ำกลับไปยังเมือง เพื่อแจ้งข่าวให้หญิงสาวรู้ ทว่าเต่าน้อยช้าเกินไป เพราะต้องว่ายทวนน้ำขึ้นมา ทำให้มันว่ายน้ำได้ช้าลง จึงมาบอกข่าวไม่ทัน เมื่อมาถึงมันพบว่าลุงกับป้ากำลังฉุดกระชากหญิงสาวให้กลับไปกับตนเอง หญิงสาวพยายามดิ้นรนเอาตัวรอด แต่พวกเขามากันสองคน เธอจึงสู้แรงของพวกเขาไม่ได้ เต่าน้อยพุ่งไปกัดข้อเท้าของป้าใจร้าย เธอร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วกระโดดหนี เมื่อป้าปล่อยมือและลุงกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หญิงสาวได้จังหวะจึงหนีออกมา พอได้สติ ลุงกับป้าก็คิดจะพุ่งไปจับหญิงสาวอีกครั้ง แต่คราวนี้ลูกชายของพ่อค้าได้เข้ามาขวางไว้ เขาขู่ลุงกับป้าว่าจะแจ้งทหาร เขารู้ว่าทั้งสองคนคิดจะนำหญิงสาวไปขาย และนั่นก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เขาแน่ใจว่าทหารต้องจับลุงกับป้าเข้าคุกแน่นอน เมื่อได้ยินดังนั้น ลุงกับป้าก็รู้สึกกลัว อีกทั้งลูกชายของพ่อค้ามีรูปร่างที่สูงใหญ่ ทำให้ทั้งคู่ไม่กล้ามีเรื่องด้วย เมื่อทำอะไรไม่ได้ ทั้งคู่จึงจำใจต้องจากไป หญิงสาวกล่าวขอบคุณลูกชายของพ่อค้าที่ช่วยเธอเอาไว้ จากนั้นจึงกล่าวขอบคุณเจ้าเต่าน้อยที่ช่วยเธอไว้หลายต่อหลายครั้ง เต่าน้อยยิ้มแล้วบอกว่า มันไม่เคยลืมบุญคุณที่หญิงสาวช่วยชีวิตมันเลย เรื่องแค่นี้มันสมควรทำแล้ว หลังจากนั้นหญิงสาวก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองแห่งนั้น เธอได้แต่งงานกับลูกชายของพ่อค้าและช่วยกันทำมาค้าขาย เต่าน้อยเองก็แวะเวียนมาเยี่ยมหญิงสาวอยู่บ่อยๆ ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มิตรภาพของทั้งคู่จะอยู่ตลอดไป นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง คุณยายขี้ลืมผู้โชคดี ณ หมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง มีคุณยายคนหนึ่งอาศัยอยู่คนเดียว คุณยายเป็นคนใจดีมีนิสัยเป็นมิตร แต่ว่าค่อนข้างจะขี้หลงขี้ลืม เพราะอายุมากแล้ว แม้ว่าคุณยายจะขี้ลืม แต่ก็เป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน เพราะความมีอัธยาศัยดี วันหนึ่ง มีเกวียนพ่อค้าเร่เข้ามาขายของในหมู่บ้าน พ่อค้าเร่มีข้าวของหลายอย่างเอามาขาย เขาขี่เกวียนผ่านหน้าบ้านของคุณยาย แล้วเห็นคุณยายที่เป็นหญิงชรากำลังทำสวนอยู่ภายในบ้านคนเดียว พ่อค้าเร่คิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมาทันที เขาตะโกนเรียกคุณยายและแสดงสินค้าต่างๆที่มีในเกวียนให้ดู คุณยายสนใจที่จะซื้อเกลือ พ่อค้าเลยอวดสินค้าของเขาว่า เกลือของเขาเป็นเกลือคุณภาพดี เนื้อละเอียด เขาจะขายให้คุณยายเพียงครึ่งราคา เพราะเห็นว่าคุณยายเป็นหญิงชราที่น่ารัก คุณยายตกลงซื้อเกลือกับพ่อค้า และเดินเข้าไปเอาเงินในบ้านเพื่อมาจ่ายค่าเกลือ ระหว่างที่คุณยายเดินเข้าบ้านไปนั้น พ่อค้าได้สับเปลี่ยนถุงเกลือคุณภาพดีกับเกลือคุณภาพแย่ที่ราคาถูกกว่ามาก เขาหัวเราะในใจ ราคาของเกลือคุณภาพแย่ อย่างไรก็ถูกกว่าราคาที่หญิงชราต้องจ่ายอยู่มากโข การค้าครั้งนี้เขาได้กำไรเห็นเห็น เขากระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ในใจ เมื่อคุณยายออกจากบ้านมาก็ได้จ่ายเงินให้พ่อค้า ในขณะนั้นเอง ม้าลากเกวียนของพ่อค้าก็ร้องขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ พ่อค้าแปลกใจจึงเดินไปดู คุณยายที่กำลังจะหยิบถุงเกลือเข้าบ้านเริ่มสับสน ตอนนี้คุณยายลืมอีกแล้ว ถุงเกลือที่พ่อค้าชี้ให้คุณยายหยิบไปเป็นถุงไหนกันนะ เอ น่าจะเป็นถุงนี้ล่ะ แล้วคุณยายก็หยิบเอาถุงเกลือคุณภาพดีที่สุดออกมา พ่อค้าเมื่อจัดการม้าที่ร้องเรียบร้อยแล้ว เขากลับมาคุยกับคุณยายอีกสักพัก แล้วรีบเดินทางออกจากหมู่บ้านไป กว่าพ่อค้าจะรู้ตัวว่าถุงเกลือคุณภาพดีที่สุดหายไป ก็เป็นตอนที่เขาถึงเมืองที่อยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้านแล้ว เขาเสียใจแทบจะลงไปนอนกลิ้งกับพื้น เขาขายเกลือคุณภาพดีที่สุดไปในราคาเล็กน้อย นี่มันเหมือนกับให้เปล่า เขาอยากจะร้องไห้แต่ก็ไร้น้ำตา ทางด้านคุณยายกำลังใช้เกลือที่ซื้อมาทำอาหาร คุณยายรู้สึกว่าอาหารในวันนี้อร่อยขึ้นมากทีเดียว เกลือนี้คุณภาพดีเหมือนที่พ่อค้าบอกจริงๆด้วย คุณยายกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย หลายวันต่อมา มีสามีภรรยาชาวสวนแปลกหน้าคู่หนึ่ง เดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน สามีภรรยาคู่นี้มีสภาพอ่อนแรงเหมือนขาดอาหารมานาน เมื่อเดินผ่านหน้าบ้านของคุณยาย สามีภรรยาคู่นี้เข้าไปขออาหารกับคุณยาย คุณยายเห็นทั้งคู่ท่าทางน่าสงสาร จึงให้เข้ามากินอาหารในบ้าน สองสามีภรรยาเล่าว่า พวกเขามาจากหมู่บ้านที่ยากจน มีความเป็นอยู่ลำบาก จึงออกมาหางานทำในหมู่บ้านอื่น แต่โชคร้ายโดนโจรปล้นระหว่างทาง จึงไม่มีเงินติดตัว คุณยายได้ฟังอย่างนั้นก็สงสาร จึงให้ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วย และให้ลองหางานในหมู่บ้านทำดู แต่แท้ที่จริงแล้ว สองสามีภรรยาคู่นี้เป็นโจร และหนีการจับกุมของทหารมา เมื่อเห็นว่าน่าจะหนีไม่รอด ทั้งคู่จึงได้ฝังสมบัติไว้ใต้ต้นไม้ในป่านอกหมู่บ้าน แล้วแกล้งทำเป็นคนยากจนมาขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านนี้ ทั้งคู่รอโอกาสที่ทหารจะเลิกตามหา แล้วค่อยกลับไปเอาสมบัติที่ซ่อนไว้ ระหว่างที่อาศัยอยู่บ้านคุณยาย สองสามีภรรยาแสร้งทำเป็นคนขยันขันแข็ง สามีออกไปรับจ้างทำไร่ทำสวนทุกวัน ส่วนภรรยาก็ช่วยคุณยายทำงานบ้าน และทำสวนผักเล็กๆน้อยๆในบ้านของคุณยาย ภรรยาสังเกตเห็นว่า แม้คุณยายจะอยู่บ้านคนเดียว แต่สมบัติของมีค่าในบ้านมีอยู่ไม่น้อย จึงเกิดความโลภขึ้นมา คืนนั้นภรรยาได้บอกแผนการกับสามีว่า นางจะลวงคุณยายเข้าไปในป่าลึก แล้วปล่อยคุณยายทิ้งไว้ในป่า เมื่อคุณยายกลับบ้านไม่ได้ สมบัติในบ้านของคุณยายก็จะเป็นของพวกเขา สามีผู้ชั่วร้ายเห็นด้วยกับความคิดของภรรยา เช้าวันต่อมา ภรรยาแกล้งชวนคุณยายไปเดินเล่นและเก็บผลไม้ในป่า คุณยายตอบตกลงแล้วก็เข้าป่าไปด้วยกัน ภรรยาผู้ชั่วร้ายพาคุณยายเดินลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งเห็นว่าคุณยายน่าจะกลับบ้านเองไม่ได้ จึงแกล้งบอกให้คุณยายนั่งพัก ส่วนตัวเองจะไปหาน้ำมาให้คุณยายดื่ม เมื่อคุณยายหลงกลนั่งพักใต้ต้นไม้ ภรรยาผู้ชั่วร้ายก็เดินหนีออกมา ทิ้งคุณยายไว้ในป่า คุณยายนั่งรออยู่นาน ไม่เห็นภรรยากลับมาสักทีก็เป็นห่วง จึงได้เดินตามหา แต่ว่าคุณยายลืมทางที่จะเดินกลับหมู่บ้านซะแล้ว ทำอย่างไรดี คุณยายเดินไปในป่าเรื่อยๆ จนกระทั่งสะดุดก้อนหินล้มลง โชคดีที่พื้นเป็นหญ้าหนา คุณยายจึงไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อคุณยายมองไปยังก้อนหิน ก็พบกับอะไรสักอย่าง ส่องแสงแวววาวอยู่ใต้ก้อนหิน คุณยายจึงลองขุดดินตรงนั้นดู โอ้โห มีสมบัติมากมายอยู่ใต้ก้อนหิน จริงๆ แล้วสมบัตินี้เป็นสมบัติที่สองสามีภรรยาผู้ชั่วร้าย ฝังไว้ก่อนหนีเข้าไปซ่อนตัวในหมู่บ้าน คุณยายเข้าใจว่าสมบัตินี้เป็นสิ่งที่เทพแห่งป่ามอบให้ตนเอง จึงเก็บกลับมาแล้วกล่าวขอบคุณเทพแห่งป่า คุณยายจะนำสมบัตินี้ไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนในอนาคตอย่างแน่นอน แม้จะได้สมบัติมา แต่คุณยายก็ยังจำทางกลับไปหมู่บ้านไม่ได้อยู่ดี จนกระทั่งเจอกระต่ายป่าตัวหนึ่ง มันกำลังกินอะไรสีขาวๆอยู่บนพื้น คุณยายมองไปก็เห็นว่ากระต่ายป่ากำลังกินเศษขนมปังอยู่ มันเป็นเศษขนมปังที่คุณยายกินตอนเดินเข้ามาในป่านี้ เนื่องจากคุณยายหิวเพราะลืมกินอาหารเช้า ระหว่างที่กินไปเดินไป เศษขนมปังก็ร่วงไปตามทางที่เดิน คุณยายเดินตามกระต่ายป่าที่ดมหาเศษขนมปังกินไปเรื่อยๆ จนสามารถออกจากป่ากลับมายังหมู่บ้านได้ ตอนที่คุณยายกลับไปถึงบ้าน สองสามีภรรยาผู้ชั่วร้ายตกใจอย่างมาก แต่ก็ยังคงแสร้งทำเป็นห่วงคุณยาย ภรรยาอ้างว่าตนเองหลงป่ากลับไปตามหาคุณยายก็ไม่เจอ จึงได้กลับมาบ้านขอความช่วยเหลือจากสามี แต่คุณยายก็กลับมาถึงบ้านพอดี คุณยายเล่าให้ทั้งคู่ฟังเรื่องเจอสมบัติ เมื่อเห็นห่อผ้าที่เต็มไปด้วยสมบัติ สามีภรรยาผู้ชั่วร้ายก็เกิดความโลภขึ้นมาอีกครั้ง ภรรยาบอกให้คุณยายไปพักผ่อน ตนเองจะทำอาหารเย็นให้คุณยายกิน เมื่อคุณยายเข้าห้องไปแล้ว ภรรยาบอกสามีว่าจะเอายานอนหลับใส่ในชามอาหารของคุณยาย เมื่อคุณยายหลับแล้ว ก็จะเอาคุณยายไปทิ้งไว้ในป่าอีกครั้ง คราวนี้เข้าไปในป่าให้ลึกกว่าเดิม คุณยายน่าจะกลับมาไม่ได้อีกแน่ ภรรยาทำสตูเนื้อในเย็นนั้น นางโรยผงยานอนหลับใส่ในถ้วยของคุณยาย ในขณะนั้นคุณยายเข้ามาในครัว คุณยายบอกภรรยาให้ช่วยเก็บสมบัติจากห่อผ้าใส่ไว้ในตู้ ด้วยความโลภ ภรรยาผู้ชั่วร้ายจึงรีบออกไปทำให้ด้วยความยินดี ในตอนนั้นเอง คุณยายนึกขึ้นได้ว่า มีเกลือคุณภาพดีที่ใส่ในสตูน่าจะทำให้มีรสชาติดีขึ้น จึงได้เข้าครัวมองหา แต่ว่าคุณยายลืมเสียแล้วว่ากระปุกใส่เกลือสีอะไร แล้วคุณยายก็เหลือบไปเห็นกระปุกยานอนหลับ ที่ภรรยาผู้ชั่วร้ายลืมวางไว้บนโต๊ะ คุณยายเข้าใจว่าเป็นกระปุกเกลือ จึงหยิบมาเตรียมโรยใส่ถ้วยสตูทั้งสามถ้วย เมื่อเห็นว่าถ้วยของคุณยายมีสตูมากกว่าอีกสองถ้วย คุณยายคิดว่าภรรยาผู้ชั่วร้ายอยากให้ตนกินเยอะๆก็รู้สึกซาบซึ้งใจ คุณยายเทสตูจากถ้วยของตนเองแบ่งใส่สองถ้วยที่เหลือ แล้วโรยผงยานอนหลับที่เข้าใจว่าเป็นเกลือลงไป ภรรยาผู้ชั่วร้ายเมื่อกลับเข้ามาในครัวอีกครั้ง เห็นถ้วยสตูของคุณยายว่างเปล่า ก็เข้าใจว่าคุณยายกินไปแล้ว จึงยกถ้วยของตัวเองไปกินกับสามี ไม่นานนัก สองสามีภรรยาผู้ชั่วร้ายก็ฟุบหลับคาโต๊ะอาหาร คุณยายปลุกเท่าไหร่ทั้งคู่ก็ไม่ตื่น จึงรู้สึกร้อนใจ เดินออกไปข้างนอกหวังจะไปตามคนมาช่วย คุณยายพบกับทหารกลุ่มหนึ่งกำลังเดินผ่านมาทางนี้พอดี จึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ เมื่อทหารมาพบกับสองสามีภรรยาผู้ชั่วร้าย ก็จำได้ในทันทีว่าเป็นผู้ร้ายที่กำลังตามจับ ทั้งคู่ถูกจับตัวไปทั้งๆที่ยังหลับอยู่ เมื่อตื่นขึ้นมาจึงพบว่าตัวเองอยู่ในห้องขังเสียแล้ว แม้เจ้าเมืองจะสอบสวนให้นำสมบัติมาคืน แต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถนำมาคืนได้ เพราะสมบัติได้หายไปจากที่ซ่อนเสียแล้ว ทั้งคู่จึงถูกตัดสินให้โดนขังไปตลอดชีวิต ทางด้านคุณยายก็รู้สึกตกใจอย่างมาก เมื่อรู้ว่าสองสามีภรรยาเป็นขโมยที่ถูกประกาศจับตัว ดีที่ทั้งคู่ไม่ได้ทำอะไรตนเอง คุณยายรู้สึกโชคดีเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นคุณยายก็ได้ใช้สมบัติที่พบคอยช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน และคนในหมู่บ้านก็พยายามดูแลคุณยาย ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบคุณยายได้อีก คุณยายจึงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านเรื่อยมา นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง กระรอกกับหอยทาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันสวยงามและกว้างใหญ่ไพศาล มีกระรอกตัวหนึ่งกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังต้นไม้อีกต้นหนึ่งอย่างแคล้วคล่องว่องไว มันเป็นกระรอกนักผจญภัย มันชอบเดินทางไปยังที่ต่างๆทั่วป่า โดยเฉพาะการพิชิตยอดเขาสูง ไม่มียอดเขาใดในป่าแห่งนี้ที่มันยังไม่เคยไป ยอดเขาแต่ละลูกมันไปถึงได้ในระยะเวลาอันสั้น เจ้ากระรอกแสนจะภูมิใจในตนเองนัก ทุกวันมันต้องออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เมื่อมันมาถึงหน้าผาแห่งหนึ่ง มันพบกับหอยทากตัวหนึ่งที่เคลื่อนไหวสุดแสนจะเชื่องช้าอยู่บนหน้าผา หอยทากพยายามปีนขึ้นไปบนหน้าผาที่สูงชัน เมื่อปีนขึ้นไปได้นิดหนึ่ง มันก็ไถลกลับลงมา แต่มันก็ยังพยายามปีนขึ้นไปใหม่ กระรอกมองหอยทากอย่างสงสัย และถามหอยทากว่า หอยทากกำลังทำอะไรอยู่ หอยทากตอบว่า มันต้องการที่จะปีนขึ้นไปบนหน้าผานี้ เพื่อที่จะชมดูวิวจากที่สูงสักครั้ง ในชีวิตนี้มันยังไม่เคยขึ้นไปที่สูงขนาดนั้นเลย มันอยากลองดู กระรอกมองดูหน้าผาที่หอยทากพยายามปีนขึ้นไป มันสูงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของหลายๆภูเขาที่มันเคยปีนขึ้นไปด้วยซ้ำ แล้วหอยทากก็เคลื่อนไหวเชื่องช้ามาก ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะขึ้นไปบนยอดผาได้กัน กระรอกจึงเสนอกับหอยทากว่า มันจะพาหอยทากขึ้นไปบนยอดผาให้เอง มันแคล้วคล่องว่องไว ใช้เวลาไม่นานมันก็พาหอยทากขึ้นไปบนยอดผาได้แล้ว หอยทากส่ายหน้าปฏิเสธพลางบอกว่า มันต้องการที่จะขึ้นไปบนหน้าผาด้วยตัวเอง แล้วขอบคุณที่กระรอกต้องการช่วยเหลือ กระรอกไม่เข้าใจความคิดของหอยทาก แต่มันก็เคารพในการตัดสินใจของหอยทาก เมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้ว กระรอกก็จากไป ปล่อยให้หอยทากพยายามปีนหน้าผาต่อไป วันเวลาผ่านไป กระรอกก็ยังคงผจญภัยไปยังที่ต่างๆเหมือนเคย แต่ในใจมันนึกถึงหอยทากอยู่ตลอด หอยทากที่แสนจะเชื่องช้า เวลาปีนหน้าผาก็จะไถลลงมา มันคิดว่าหอยทากไม่มีทางจะปีนขึ้นหน้าผาได้อย่างแน่นอน มันจึงรู้สึกเป็นห่วงหอยทาก จึงได้กลับไปที่หน้าผานั้นอีกครั้ง เมื่อมาถึงหน้าผา กระรอกเห็นหอยทากปีนได้ระยะทางไม่ถึงครึ่งของความสูงหน้าผา มันมองหอยทากอย่างไม่เข้าใจ ว่าทำไมหอยทากถึงไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากมัน ดูตอนนี้สิ มันปีนหน้าผาได้ไม่มากไปกว่าครั้งสุดท้ายที่กระรอกเจอกับมันเลย ขณะที่กระรอกกำลังคิดอยู่นั่นเอง หอยทากได้ปีนขึ้นไปบนก้อนหินก้อนหนึ่งบนหน้าผา แต่ว่าก้อนหินก้อนนั้นหลุดออกมาจากหน้าผา ทำให้ก้อนหินและหอยทากตกลงมาพร้อมกัน กระรอกตะโกนร้องว่าระวังอย่างสุดเสียง พลางวิ่งไปหาหอยทากที่นอนอยู่ใต้หน้าผา หอยทากได้รับบาดเจ็บจากการตกหน้าผา มันมองกระรอกแล้วสลบไป กระรอกร้องเรียกหอยทากอย่างร้อนใจ มันพาหอยทากไปพักใต้ต้นไม้ แล้ววิ่งไปหากระต่ายเจ้าปัญญาที่โพรงกระต่าย กระต่ายเจ้าปัญญาเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในป่าแห่งนี้ กระรอกต้องการให้มันมาช่วยรักษาหอยทาก เมื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กระต่ายเจ้าปัญญาฟัง กระรอกก็พากระต่ายมายังต้นไม้ที่หอยทากนอนสลบอยู่ กระต่ายจัดการรักษาหอยทากและบอกว่า หอยทากได้รับบาดเจ็บและต้องนอนรักษาตัวให้หายดีก่อน โชคดีที่หอยทากตกลงมาในพุ่มไม้ มันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บหนักมากนัก กระรอกคอยดูแลพยาบาลหอยทากอยู่นาน ในที่สุดหอยทากก็กลับมาเป็นปกติ หอยทากกล่าวขอบคุณกระรอกอย่างซาบซึ้งใจ แล้วมันก็กลับไปที่หน้าผาอีกครั้ง กระรอกเห็นอย่างนั้นก็ร้องห้ามอย่างไม่เห็นด้วย หอยทากบอกว่าการปีนขึ้นไปดูวิวบนยอดผาเป็นความฝันของมัน ตอนนี้มันได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในครั้งก่อนแล้ว การปีนหน้าผาครั้งนี้มันต้องทำได้อย่างแน่นอน กระรอกพยายามห้ามหอยทาก แต่หอยทากก็บอกให้กระรอกเชื่อในการตัดสินใจของมัน เมื่อห้ามหอยทากไม่สำเร็จ กระรอกได้แต่เฝ้าดูหอยทากปีนขึ้นไปบนหน้าผาอีกครั้ง มันรู้สึกเป็นห่วงหอยทากเป็นอย่างมาก แต่ว่ามันก็อยากออกไปผจญภัยอีกครั้งเช่นกัน กระรอกช่วยดูแลรักษาหอยทากมาหลายวัน ตอนนี้สายเลือดนักผจญภัยในร่างกายของมันเรียกร้องให้ออกผจญภัยอีกครั้ง กระรอกครุ่นคิดสักครู่ ในที่สุดมันตัดสินใจรวบรวมใบไม้มากองไว้ใต้หน้าผาให้หนาๆ เพื่อที่จะแน่ใจว่าเวลาหอยทากตกลงมา มันจะไม่ได้รับบาดเจ็บอีก เมื่อรวบรวมใบไม้มากองจนได้ปริมาณเป็นที่พอใจแล้ว กระรอกจึงจากไปอย่างวางใจ มันทะยานออกไปตามที่ต่างๆอีกครั้ง ผ่านแม่น้ำ ภูเขา และต้นไม้น้อยใหญ่อย่างว่องไว กระรอกเป็นเหมือนกับสายลมที่ผ่านสถานที่ต่างๆอย่างรวดเร็ว แต่ตลอดเวลาที่มันผจญภัยอยู่นั้น ภายในใจของมันก็กังวลถึงหอยทากอยู่ตลอด มันกลัวว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นกับหอยทากอีก เมื่อการผจญภัยครั้งนี้ของกระรอกเต็มไปด้วยความกังวล ทำให้การผจญภัยดูไร้รสชาติกว่าที่เคย กระรอกจึงตัดสินใจกลับไปที่หน้าผา เพื่อดูว่าหอยทากเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อมาถึงหน้าผา กระรอกพยายามมองหาหอยทาก แต่ว่าไม่เห็นใครอยู่ที่หน้าผาเลย จนกระทั่งมันได้ยินเสียงเล็กๆเสียงหนึ่ง เรียกมันจากบนยอดผา กระรอกเงยหน้าขึ้นมอง มันเห็นหอยทากที่จุดยอดของหน้าผา มองลงมาที่มันด้วยความดีใจ กระรอกถามหอยทากอย่างประหลาดใจว่า หอยทากขึ้นไปบนนั้นได้อย่างไร หอยทากหัวเราะและตอบว่า มันอาจจะช้า แต่มันมีความตั้งใจ มันรู้ว่ามันสามารถปีนขึ้นมาบนหน้าผาได้ แม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าคนอื่นๆก็ตาม กระรอกรู้สึกประทับใจกับความมุ่งมั่นของหอยทาก มันได้เรียนรู้ว่าการทำอะไรสำเร็จอย่างรวดเร็วไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเสมอไป ในวันนั้น กระรอกและหอยทากชื่นชมวิวจากบนยอดผาด้วยกันอย่างสุขใจ กระรอกรู้สึกว่าวิวบนยอดผานี้สวยกว่าวิวไหนๆที่มันเคยเห็นระหว่างการผจญภัยของมันเสียอีก นับจากนั้นเป็นต้นมา กระรอกใช้เวลาในการเดินทางผจญภัยอย่างไม่รีบเร่ง มันใช้เวลาชื่นชมสิ่งต่างๆระหว่างการเดินทางผจญภัย แทนที่จะรีบเร่งไปยังจุดหมายปลายทาง ส่วนหอยทากก็ได้เพื่อนใหม่เป็นกระรอก แม้ว่ามันจะตามเจ้าเพื่อนที่ว่องไวตัวนี้ไม่ทัน แต่มันก็สนุกกับการได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยทั้งหมดของกระรอก กระรอกได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากหอยทากว่า มันไม่สำคัญในการไปถึงที่หมายอย่างรวดเร็วเสมอไป แต่ระหว่างทางที่จะไปที่หมายก็มีความสำคัญเช่นกัน ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่หลับสบาย และตื่นมาพร้อมกับหัวใจที่เบาขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ